ตามที่เพื่อนๆคอมเมนต์ถามผมเข้ามาเนาะว่า ดินทรายอ่ะเวลามันแห้งมันจะลอกเป็นแผ่นกะทิ ก็คือ ดูตามผมนะครับเพื่อนๆครับ มันอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามทำให้เพื่อนๆ เข้าใจให้ง่ายที่สุดเนาะ คือดินทรายเนี่ยพื้นที่ดินทรายครับ เวลา อันนี้เป็นผิวดินใช่ไหมครับ เป็นผิวดินทรายเนี่ยเวลามันตกตะกอนนะครับ เม็ดทรายอ่ะมันจะหนัก ถูกไหมครับเพื่อนๆครับเม็ดทรายมันจะหนักเวลาเราตีเทือกอ่ะ เวลาเราทำนาตมอ่ะนะ เม็ดทรายมันจะหนักแต่ไอ้ตะกอนที่มันละเอียดมันจะเบากว่าถูกไหมครับ แล้วเราเรื่องถึงหลักความเป็นจริงของชลศาสตร์นะครับเพื่อนๆ คือ เม็ดทรายที่มันละเอียด เม็ดทรายที่มันหยาบครับมันจะตกอยู่ข้างล่าง มันจะตกอยู่ข้างล่างครับเนี่ย มันก็จะพุนมันก็จะพุนมันก็จะโป่งอยู่ข้างล่าง มันจะเป็นอย่างนี้นี่คือนาดินทราย แล้วที่นี้เนี่ยเวลาเราตีเทือกครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นตะกอนเลนตะกอนเลนก็คือตะกอนดินที่หลุดออกจากเม็ดทราย มันก็จะเป็นตะกอนหนาๆครับตะกอนคุ้นๆหนาๆเนี่ยหนาประมาณอย่างนี้นะ มันเป็นผลึกเลยเป็นผลึกแผ่นเลยเนี่ย บริเวณตรงนี้ครับ ทีนี้เวลา ไอ้ตรงนี้มันแห้งใช่ไหมครับ ไอ้ ชั้นแท็กมันแห้งมันก็จะหลุดมันก็จะลอกเป็นแผ่น มันก็จะลอกเป็นแผ่นอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะหลุดเป็นแผ่นอย่างเงี้ย พอมันหลุดเป็นแผ่นอย่างเงี้ย เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง เราต้องพิจารณาก่อนครับเพื่อนๆว่าดินมันขาดโครงสร้างอะไร ว่าโครงสร้างดินเนี้ยมันขาดอะไร แล้วเราต้องการให้มันเป็นยังไง ครับ วิธีการดูนะดูที่ว่า ขั้นตอนของการเตรียมแปลงเรามันถูกต้องไหมมันสมดุลกับสภาพนาดินทรายไหม ถ้ามันไม่สมดุลงั้นเราเปลี่ยนวิธีการมันจะช่วยได้ไหมลองมาคิดดูนะครับว่าสมมติว่า เราไม่ทำตรงสมมตินะเราไม่ทำตรง แล้วเราทำไง พื้นที่นาเนี่ยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่คะนา ถูกไหมครับนี่พื้นนาถูกไหมครับ ถ้าเราจะทำเป็นก้อนหยาบๆอย่างนี้ได้ไหม ก้อนหยาบๆอย่างเงี้ยเป็นดินก้อนหยาบๆอย่างเงี้ยอยู่ในนาได้ไหม ได้ไหม ได้ แต่ปัญหาคือเวลามันโดนน้ำแล้วเนี่ยดินทรายเนี่ยมันก็ตกตะกอนอีกเช่นเคยครับก็คือเม็ดทรายอ่ะมันจะตกตะกอนลงมาทับถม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 ก็แน่นแน่นแน่นแต่คำว่าแน่นอ่ะไม่ได้แน่นเหมือนดินเหนียว มันก็จะโป่งๆครับข้างล่างนะคุณลองสังเกตดูสิครับดินทรายมันจะแน่นอยู่แค่ผิวดินบน ถ้าความชื้นมันระเหยออกไม่หมด ในส่วนที่มันมีความชื้นมันจะรวม นี่คือดินทรายเลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมข้าวอ่ะเวลามันแรงด้วยไนโตรเจนมันจึงมีอาการไหล เอาละไอ้แรงไม่แรงไอ้ไหลไม่ไหลเราไม่ต้องไปสนใจมันตอนนี้เรากำลังกลับมาพิจารณาเรื่องอะไรเรื่องอะไร เรื่องทำยังไงไม่ให้ดินมันร่อนลอกเป็นกะทิอย่างเงี้ยลอกเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นรุดมาอย่างเงี้ย วิธีการครับง่ายนิดเดียวครับเพื่อนๆครับง่ายนิดเดียว หลีกเลี่ยงการทำนาตมซองนะครับ เติมแกลบขาว เติมแกลบขาว หรือไม่ก็ขี้เค้กครับ เค้กอ้อยอะนะ แกลบขาว เค้กอ้อย แกลบดำนะครับ ไอ้พวกนี้ช่วยได้หมดเลย
พอเติมไปปุ๊บมันจะมีส่วนเจือจางของโครงสร้างดิน ถ้าตะกอนตรงเนี้ย มันจะมีแกลบเข้ามาคลุก พอมันมีแกลบเข้ามาคลุกมันจะเป็นตัวช่วยประสาน พอช่วยประสานเสร็จปุ๊บอ่ะ
มันกลับกลายเป็นเรื่องดีเลย
มันจะทำให้มันดูดซับความชื้นไว้บริเวณนี้เยอะ พอมันดูดซับความชื้นไว้บริเวณนี้เยอะ
มันก็จะทำให้อะไรครับมันก็จะทำให้ลดปัญหาการแห้งและตกสะเก็ดของดินทราย ที่เป็น แผ่นขาวๆเป็นฝุ่นแล้วก็ต้นข้าวค่อยๆแห้งตายครับ มันก็จะลดปัญหานั้นได้ นี่คือวิธีการในการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะครับก็คือ
พยายามเอาอินทรีย์วัตถุเติมลงไปเนี่ยในชั้นแท็กชั้นบนนี้ครับ แล้วมันจะลดปัญหาดังกล่าว
ได้มากเลยครับ
ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเอ๊ะใส่ไปนี่แล้วมันจะจมลงไปข้างล่างไหมไม่จมครับ
อย่าลืมนะครับเม็ดทรายมันหนักกว่าเม็ดทรายมันหนักกว่าแกลบ แกลบมันเบากว่าเพราะฉะนั้นแกลบมันจะต้องเลือกที่จะอยู่ข้างบนอยู่แล้วครับ
แล้วก็มันจะเกิด การตกตะกอนใช่ไหมครับพอเกิดการตกตะกอนพอมันยุบตัวมันก็จะเกิดดินทับทับสลับเนี่ยมันก็จะเป็นชั้นดินละเอียด สลับก็ไอตัวแกลบกับขี้เค้กอะครับคือเค้กอ้อยนะมันก็เลยทำให้ไอ้ดินชั้นนี้มันไม่แตกพอมันไม่แตกแล้วมันมีความชื้นความชื้นตรงนี้บวกกับความชื้นตรงนี้ต้นข้าวก็โตได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยน้ำ
แช่ในดินทรายนั่นเองครับนี่คือการแก้ปัญหา ตามแนวทางของผมเนาะ